สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้อยๆของน้าน้อยไลฟ์สไตล์อีกแล้วพี่น้อง น้าน้อยก็จะมาพูดถึงทัวร์ลงน้าแตหรือบักแต 200 น้าแตโพสต์อวดรวยหรือโพสต์โง่ล่ะเนาะ เฮามาฟังกันเลยค่ะ โอ้โห พอแต่น้าแตผู้ใดโพสต์เฟซบุ๊กออกไปนั่นนะ ว่าวันนี้พาเด็กๆมาอาบน้ำ โพสต์แค่นั้นละนะ ก็ได้มีคนนะ แชร์รูปน้าแตที่โพสต์ออกไปนั่นนะ แชร์ไปทั่วเลยนะ เขาก็บ่อยู่ม่อๆแม่ๆกันจริงๆเนาะ เขาก็มีคำถามกันมามากมายละนะว่า น้าแตน่ะ มีรถสองคันเอาไปอาบน้ำนั่นละนะ ถ้าจะรวยน่าดู แบ่งผลประโยชน์กันลงตัวแล้วไง ที่ว่าเงิน 3 ล้านน่ะ ว่าไง โอ้ย คือบ่อยู่ม่อๆแม่ๆนะแต คือบ่อยู่ม่อๆแม่ๆนะแต นะแต อวดรวยเฮ็ดหยังล่ะแต อวดรวยเฮ็ดหยังล่ะแต เดี๋ยวจะยกตัวอย่างคอมเมนต์ให้ฟังจักสองคอมเมนต์ก็แล้วกันเนาะพี่น้อง คอมเมนต์แรกก็บอกว่า มีรถเยอะไม่ได้แปลว่ารวยนะจ๊ะ มีปัญญาซื้อเงินสดแล้วค่อยมาอวดมาโอ้ แม่นอีหลีติ แม่นอีหลีติพวกเจ้า <laughs> คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่า อยากเลี้ยงหนูบ้างจังเลย จะได้รวยขึ้นเหมือนน้าแต บักแต 200 คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจะเข้ามาแคะเขาทำไม อิจฉาเขาละตรี ตัวเองไม่มีดังเขาพะนะ ฮ่าฮ่า เนาะ อย่างเขาว่าละเนาะพี่น้อง ข่าวปลอม รถนี่ก็ปลอม บาปกรรมและฟ้าดินไม่ปลอมนะจ๊ะ ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ